กราบสวัสดีนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเรามีเหรียญนะครับเขาเรียกกันว่าเหรียญ10 บาทออมสินนะครับผมถูกผลิตในช่วงปี 2546 นะครับเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญ ที่ระลึกครบรอบนะครับ 90 ปีของธนาคารออมสินนะครับ แล้วก็ นะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มีราคาเล่นหากันในตลาดนักสะสมนั่นเองนะครับผม ก็นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกับรายละเอียดคร่าวๆกันดีกว่านะครับผมสำหรับเหรียญนี้นะครับ เหรียญธนาคารออมสินปี 2546 นะครับ รุ่นนี้นะครับเพื่อนๆ FC นะครับรู้หรือเปล่านะครับว่า เขามีจำนวนการผลิตเนี่ย เพียงแค่นะครับต้องใช้คำว่าเพียงแค่นะครับ เนื่องจากจำนวนการผลิตนะครับไม่เยอะนะครับ เพียงแค่2 ล้านเหรียญเท่านั้นนะครับ ซึ่งเหรียญวาระปกติเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะนะครับที่หัวกับก้อยนะครับ หันไปคนละด้านนะครับ นั่นเอง หันไปทางเดียวกันนะครับโดยปกติแล้วนะครับเหรียญที่เรามีกันทั่วๆไปในเหรียญหมุนเวียนเนี่ยจะมีลักษณะในส่วนของเหรียญพระเศียรกลับ หรือก็คือนะครับหัวกับก้อยนะครับจะ หันคนละฝั่งกันนะครับ แต่เหรียญวาระส่วนใหญ่แล้วนะครับ หัวกับก้อยนะครับ จะหันไปทางเดียวกันนะครับผมเหรียญนี้นะครับถ้ามีแบบยกถุงนะครับ100เหรียญนะครับเหรียญละประมาณ200บาทนะครับ ถุงนึงเนี่ยเพื่อนๆก็เอา200นะครับไปคูณกับ100นะครับเราก็จะได้ตัวเลขคร่าวๆนะครับของ เหรียญแบบยกถุง แล้วถ้าไม่มีแบบยกถุงมีแบบเหรียญเดียวสามารถขายได้ไหมนะครับถ้ามีแบบเหรียญเดียวนะครับสามารถขายได้เช่นกันนะครับผม ในส่วนของด้านหน้านะครับจะเป็นนะครับ พระบาทสมเด็จนะครับพระ มงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับผม ด้านหลังนะครับเป็นธนาคารออมสินนะครับถูกผลิต หรือประกาศใช้นะครับวันที่1เมษายนนะครับปี 2546 นะครับตรงนี้ก็จะเป็นตราของออมสินนะครับ เป็นเหรียญ10 บาทนะครับผม แล้วก็จะมีข้อความตรงนี้เขียนไว้ชัดเจนเลยนะว่าครบรอบ 90 ปีธนาคารออมสินนะครับเหรียญนี้ก็นะครับราคาเล่นหากันทางการตลาดนะครับอยู่ที่ประมาณเหรียญหนึ่งเนี่ย ก็นะครับจากหน้าเหรียญก็คือ10 บาทนะครับจนถึง200 บาทเลยนะครับผม ถ้าสวยๆเนี่ยประมาณ200 บาทนะครับถ้าไม่สวยสภาพมันก็ต้องหย่อนตามความเหมาะสมนั่นเอง นะครับ ก็นะครับสำหรับใครที่มีเหรียญนี้นะครับสัก 4-5 เหรียญเนี่ยสามารถส่งเข้ามาขายผมได้นะครับผมสามารถนะครับทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ผมที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เท่านั้นนะครับผมแล้วก็แอดไลน์นะครับทางหน้าช่องนะครับเข้าไปที่หน้าช่องครับเพื่อนๆที่เห็นคำอธิบายช่องไว้นะครับว่าเป็นไลน์ ID ของทางช่องของเรานั่นเองนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ